สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาสถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ มาซ่อมรถให้ลูกค้าอยู่ที่มวกเหล็กนะครับ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ ก็เลยเข้ามารับชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีและสวยงามมากเลยนะครับ อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับ สถานีรถไฟนะครับ ได้มาเป็นครั้งแรกนะครับ ข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนต้องขออภัยพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ บรรยากาศสถานีรถไฟที่อยู่กลางหุบเขานะครับ มีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำนะครับ ได้จัดไว้ได้สวยงามมากเลยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ในช่วงปลายหนาวนะครับ แต่ดอกทานตะวันยังสวยงามอยู่เลยนะครับ มารับชมดอกทานตะวันกันเลยนะครับ สถานีรถไฟก็สวยงามมากเลยนะครับ สถานีรถไฟผาเสด็จนะครับ ข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ เพราะเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเข้ามาเที่ยวอีกทีนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศสวยงามร่มรื่นมากเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ เก็บบรรยากาศไว้ชมประมาณนี้ก่อนนะครับ มีโอกาสนะครับ จะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะมาทำคลิปวิดีโอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ